หนึ่งในวิธีการเพิ่มยอดขายด้วยออนไลน์ที่ผมเชื่อว่าน้อยคนมากอ่ะที่จะรู้เรื่องนี้นะครับ เวลาที่ลูกค้าสนใจสินค้าแล้วแชทมาหาคุณเนี่ย แล้วณตอนนั้นนะครับ ลูกค้าไม่ซื้อสินค้าคุณเนี่ย คุณทำยังไงครับ คุณก็ปล่อยไปเลยถูกไหมส่วนมากผมเชื่อว่าปล่อยไปเลย แต่คุณรู้ไหมครับว่า ในฐานะที่ผมตอบแชทลูกค้ามาแล้วเป็นแสนๆคนเนี่ย โดยเฉพาะสินค้าที่มีราคาแพงๆนะครับ ราคาหลักพันขึ้นไปเนี่ย หลักพันหลักหมื่นขึ้นไปเนี่ย ลูกค้าน้อยคนมากนะ ที่จะซื้อในครั้งแรกที่แชทคุยกัน น้อยคนมากลูกค้าส่วนมากนะครับ สินค้าราคาหลักพันหลักหมื่นเนี่ยกว่าเขาจะตัดสินใจซื้อนะครับ เขาใช้เวลาเป็นเดือน บางคนเนี่ยสามเดือน บางคนหกเดือนด้วยซ้ำไป ที่ผมจะสื่อคืออะไร ถ้าวันเนี้ยลูกค้าแชทเข้ามาถามรายละเอียดสินค้า วันนี้เขาปฏิเสธ ให้คุณเก็บเอาไว้ก่อน เก็บแชทเขาเอาไว้ก่อน แล้วทุกๆครึ่งเดือนนะครับ ให้คุณติดต่อสื่อสารกับเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ใช่เป็นเร่งรัดให้เขาซื้อของนะครับ ให้คุณให้ความรู้เขาเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการของคุณ ให้ความรู้ประมาณว่าก่อนที่คุณจะขายของเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ เขาจะเรียกว่าบริการหลังการขาย แต่ยุคนี้คือยุคออนไลน์ครับ คุณจะต้องมีบริการก่อนการขาย มันถึงจะขายได้ โดยเฉพาะสินค้าราคาหลักพันหลักหมื่น เอาง่ายๆนะครับ สมมติคุณจะซื้อรถหรือคุณจะซื้อบ้านน่ะ คุณไปดูบ้านครั้งเดียวดูรถครั้งเดียว ซื้อตอนนั้นเลยหรือเปล่า คุณก็ต้องกลับมาคิดใช่ไหมครับว่าเออมันจะเป็นยังไงบ้าง เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้บ้างหรือเปล่า คุณต้องกลับมาคิดดูข้อมูลอะไรหลายๆอย่าง ถูกไหมครับ ลูกค้าที่แชทมาติดต่อสอบถามสินค้าคุณน่ะเขาก็เหมือนกัน ไม่ต่างอะไรกับที่คุณไปซื้อบ้านซื้อรถน่ะเขาต้องมีระยะเวลาในการตัดสินใจนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อลูกค้าติดต่อเข้ามาแล้วเนี่ยให้คุณเก็บแชทเอาไว้ คือทุกวันเนี่ยแชทของแพลตฟอร์มได้หลายแพลตฟอร์มเนี่ยมันสามารถเก็บเอาไว้ได้แล้วนะครับ แล้วคุณก็ให้ความรู้เขาเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยทุกๆเดือนหรือทุกๆ ครึ่งเดือนอะไรก็ว่าไป เพียงแค่นี้ยอดขายของคุณมันก็จะเพิ่มขึ้น โดยที่คุณแทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเลยนะครับ ตลอด สิบ ปีที่ผมทำธุรกิจมาลูกค้าผมแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากออนไลน์ ผมตอบแชทลูกค้าไปแล้วกว่า หนึ่งแสน คนพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่อยากมียอดขายเพิ่มขึ้นด้วยออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอ่ะปรึกษาผมได้นะครับ ผมบ๊อบบี้พ่อมดออนไลน์